พิพิธภัณฑ์ธนารักษ์ เดิมคือคุ้มเจ้าฟ้าเชียงตุงกลางเวียงเชียงใหม่ อยู่ณเลขที่ ห้าสิบสอง ถนนราชดำเนิน ตำบลศรีภูมิ อำเภอเมือง เจ้าฟ้าพรหมลือ เจ้านครเชียงตุง และพระชายาเจ้าทิพวรรณ ณ เชียงตุง และบุตรธิดาทั้งห้า ได้อพยพหนีภัยการเมือง หลังสงครามมหาเอเชียบูรพา มาพำนักอยู่คุ้มเจ้าราชวงศ์กลางนครลำปาง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ต่อมาได้สร้างคุ้มเจ้าฟ้ากลางเวียงเชียงใหม่ ซึ่งแต่เดิมเป็นเรือนไม้สักใต้ถุนสูง สถาปัตยกรรมแบบพื้นเมืองเชียงใหม่ ระยะเวลาต่อมาได้สร้างอาคารสมัยใหม่ขึ้น แบบโมเดิร์นเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กสองชั้น แห่งแรกในจังหวัดเชียงใหม่ อาคารทรงเรขาคณิตใช้วัสดุกระจกและเหล็ก หลังคาแบบเพิงปีกผีเสื้อ มีรางระบายน้ำตรงกลาง อาคารสร้างเสร็จเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เจ้าฟ้าพรหมลือถึงแก่พิราลัยณคุ้มแห่งนี้ ในเวลาต่อมาจอมพลประภาสจารุเสถียรได้ซื้อต่อมาจากเจ้าทิพวรรณ ณ เชียงตุง ต่อมากระทรวงการคลังครอบครอง และปัจจุบันก็คือชื่อศาลาธนารักษ์ หรือศาลาเครื่องราชอิสริยยศกรมธนารักษ์ จนท้ายที่สุดณปัจจุบันได้เปลี่ยนชื่อเป็นพิพิธภัณฑ์ธนารักษ์